ฝันเห็นหิ่งห้อย การเสี่ยงโชค ช่วงนี้งดเสี่ยงโชคจะดีที่สุด จงระวังอุบัติเหตุ ทำอะไรก็อย่าประมาท ระวังจะถูกเอาเปรียบจากคนที่คุณไม่คิดว่าเขาจะทำได้ ความรัก คนโสดจับพลัดจับผลูอาจได้เพื่อนรู้ใจมาเป็นแฟน ความรักของคุณมักจะมาในรูปแบบความเห็นใจซะมากกว่า แต่คุณก็ควรดูด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นความรักหรือความสงสารกันแน่ คุณจะมีโชคจากคนรัก อาจจะเป็นของฝากหรือของขวัญ ดวงการเงินการงาน งานที่ใช้การเจรจาจะไม่บรรลุผล ต้องหาหนทางอื่นๆ หรือต้องอาศัยบุคคลอื่นๆยื่นมือเข้ามาช่วย ใครที่รอผลการสัมภาษณ์งาน จะมีเกณฑ์ดีได้เซ็นสัญญาการจ้างงานเกิดขึ้น ภาระรับผิดชอบในหน้าที่การงาน ทำให้จำต้องสละแผนการพักผ่อนกระทันหัน เลขนำโชค หนึ่ง สี่ ห้า แปด หก แปด เจ็ด หก ห้า หก
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ